ACQUIRE บอร์ดเกมระดับตำนาน ที่จะพาทุกคนมาสวมหมวกของนักลงทุน โดยผู้เล่นจะทำการวางแผนการลงทุนเพื่อเข้าซื้อและขายหุ้นของโรงแรมต่างๆ โดยที่หากใครสามารถทำกำไรได้มากที่สุดจากเกมจะเป็นผู้ชนะ วิธีการเล่นไม่ยากมี สาม ขั้นตอน หนึ่ง วาง tile บนกระดาน หนึ่ง ช่อง หากมีช่องติดกัน สอง ช่องขึ้นไป จะสามารถเปิดกิจการโรงแรมได้ หนึ่ง ที่ สอง สามารถซื้อหุ้นของโรงแรมที่เปิดอยู่บนกระดานได้สูงสุด สาม หุ้นในรอบนั้น สาม สุ่ม tile ใหม่อีกครั้ง เพื่อให้มี tile บนมือทั้งหมด หก ชิ้น เกมนี้ต้องใช้ไหวพริบ เล่ห์กล และกลยุทธ์ในการวางแผน เพื่อหาวิธีกอบโกยกำไรมาให้ได้มากที่สุด และตอนนี้ทาง orbix ได้มีเปิดกิจกรรมแข่งขันบอร์ดเกม ACQUIRE ขึ้นมา โดยรางวัลรวมมูลค่ากว่า เก้าร้อย USDT สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางของ orbix เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด อย่าลืมพาเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะ คริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน